สวัสดีครับ วันนี้ บอก9เล่า10มีโอกาสได้ไปค้นพบหนังสือเล่มหนึ่ง เรื่องเจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราด โดยมหาศิลาวีระวงศ์ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือต้นฉบับเป็นภาษา lao นะครับ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1996 ครั้งที่ 2 1997 และครั้งที่ 3 ก็คือฉบับที่ผมถืออยู่นี้ปี 2003 นะครับ พิมพ์โดยดอกเกตการพิมพ์ ผู้เขียนนี่คือมหาศิลาวีระวงศ์ ก็เป็นหนังสือต้นฉบับเป็นภาษา lao ราคา มีราคาอยู่นะครับ ราคา เท่าไหร่เอ่ย ก็แพงอยู่นะครับ เพราะว่าจะเป็นหนังสือประเภทพิมพ์ ออดิมานนะครับ ซึ่งผมได้มานานแล้วล่ะ ประมาณ 10 ปี ก็ผมจะเล่าเลยดีกว่า เพราะว่าต้นฉบับนี้เป็นภาษา lao ซึ่งผม ก็ไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของ เจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราดนี่เป็น เรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นนักต่อสู้ ของ ประชาชน lao นะครับ เจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราด ประสูติเมื่อวันที่ 19 เดือนมังกร พ.ศ. 2432 คริสตศักราช 1889 นะครับ แล้วก็มรณะวันที่ 14 ตุลา พ.ศ. 2502 คริสตศักราช 1958 1959 นะครับ ชีวประวัติของเจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราด เจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราดนี่ว่าเป็นต้นตระกูล สืบเชื้อมาทางหลวงพระบางนะครับ เจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราดเป็นบุคคลสำคัญ คนหนึ่งของลาว ใน ศตวรรษที่ 20 ทั้งในส่วนตัวของพระองค์แล้ว ส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศลาว ตลอดการกู้ สา ธาภาพของลาว เจ้ามหาอุปราชเพ้ดชะราดเป็น บุคคล ที่คนลาวทั่วประเทศ ตั้งแต่ชั้น ราษฎร สามัญขึ้นไปและ ชาวต่างประเทศรู้จักดีเพราะพระองค์ท่านได้ คบหาสมาคมกับ ประชาชน คนลาวทั่วประเทศ ในทุกภาคทุกแขวง และทุกแห่งหน ด้วยการที่พระองค์เป็น นักนิยมไพร และเป็นนักปกครอง ที่เข้าถึงประชาชน อย่างแท้จริง นอกจากพระองค์ท่าน จะรู้จักประชาชน ในทุกภาคทุกแขวงแล้วพระองค์ยังเป็นผู้ รู้จัก ประเทศ เขตรู้จักภูมิประเทศ น้ำหนองป่าภูผาป่าไม้ ที่มีอยู่ในลาว ดีกว่า ทุกๆคน ที่เกิดอยู่ในแผ่นดินลาว พระองค์ จึงเป็นที่รักและ เคารพ นับถือของคนลาวทั่วไป ฉะนั้นในการกู้ อิสรภาพของลาว เมื่อครั้งปีค.ศ. 1945 นั้นพระองค์ จึงได้รับเกียรติเป็นประมุข และ เป็นประมุขของ คณะลาว อิสระ นำพาคณะ คณะ ดังกล่าว ทำการกู้อิสรภาพ แท้จริงการต่อสู้ กู้อิสรภาพ เป็น เวียกงานเป็นงาน อันยิ่งใหญ่ ของ มนุษย์ผู้มีใจสูง และการต่อสู้กู้อิสรภาพนี้ บ่แม่น ก็ เป็นงานของ ไม่ใช่งานของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะ แต่หาก แล้วงานการของคนในชาตินั้นๆได้กระทำร่วมกันโดยความพร้อมเพรียงกัน จึงจำเป็น ผลสำเร็จได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามในการต่อสู้อิสรภาพ ทุกครั้งของ คนทุกชาติทุกภาษาย่อมมีหัวหน้าเป็นผู้นำ ดำเนินการ เป็นผู้ พา เป็นผู้นำผู้นำพา และ การต่อสู้กู้อิสรภาพของมนุษย์นี้ บางครั้งก็สำเร็จ บางครั้งก็ไม่สำเร็จ อันนี้ผมอ่านจากต้นฉบับภาษาลาวเลย อันนี้ก็เป็น ของธรรมดาและการกอบกู้อิสรภาพ ออกจาก ผู้เป็นนายนั้น ถ้า พวกที่ทำการกู้ เป็น ผลสำเร็จ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกู้อิสรภาพและหัวหน้าผู้นำพาการกู้นั้นก็ว่าเป็นวีรบุรุษแต่ถ้าหากผู้ที่ ทำการกู้นั้นไม่สำเร็จก็จะถูก ชาติผู้เป็นนาย หน้าว่าเป็น ผู้ร้าย จะ ขบฏเป็นขบฏอย่างชั่วช้า อย่างเดียวกับเรื่องพระเจ้าอนุวงศ์ของเรา คือ กู้อิสรภาพจากสยาม ในอดีต ที่แล้วมา ประเทศลาวของเรา เคยถูกทำลายให้ ให้เสีย อิสรภาพมาแล้ว หลายครั้งและก็ เคยมีผู้ พากู้มาแล้ว ทุกครั้ง ก็ขอกล่าวไว้ดังนี้ครั้งที่หนึ่ง เสียให้พม่าเมื่อปีพ.ศ. 2115 ใน รัชสมัยของ พระ สุ มัง อ่านยากนิดนึงนะครับมันเป็นภาษาลาว พระสุมัง คละ ไอยโก โพธิสัม โพธิสัตว์ พญาแสนสุรินทร์สมัยพญาแสนสุรินทร์และกู้คืนได้ ในสมัยของ พระวีระวงศา ทัน มิกราช เมื่อพ.ศ. 2146 ครั้งที่สองเสียให้แก่ประเทศสยาม ในสมัย lao แตก กันออกเป็นสามภาคคือแขวงหลวงพระบางเวียงจันทน์และจำปาสักเมื่อพ.ศ. 2322 ก็ประมาณ 2322 นี่สมัยพระเจ้ากรุงธน และ เสีย หัวเมืองทั้งสามนคร การเสียอิสรภาพคราวนี้ ก็เคยได้มีผู้ ทำการกู้มาแล้วคือกัน โดย มี เจ้าอนุ หรือ อนุวงศ์เจ้าอนุวงศ์ แห่งนครเวียงจันทร์เป็นผู้นำพากู้เมื่อพ.ศ. 2370 การกู้ อิสรภาพของพระเจ้าอนุ ในคราวนี้ บ่เป็นผล ดี ประการใดแก่ ราช อาณาจักรของพระองค์ แต่ กลับเป็นผลเสีย อย่างยิ่งเพราะ องค์ กษัตริย์เวียงจันทร์ ถูก เพราะ องค์ กษัตริย์เวียงจันทร์ ถูกทำลายเสีย และพระนครเวียงจันทร์ ที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ นี้ มาแต่โบราณ นั้นเป็นพันๆปีก็ถูกทำลาย จน จุดเผาเสีย จนเป็นเถ้า และการกู้อิสรภาพ ของพระเจ้าอนุ ในคราวนี้ ยังถูกชาติผู้เป็นนาย หน้าข้าชี้ไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็น อ้ายกบฏ อย่างชั่วช้าที่สุดด้วย ครั้งที่3เสียให้แก่ฝรั่ง ฝรั่งในที่นี้ก็คือฝรั่งเศส เมื่อพ.ศ. 2436 แต่การเสียในคราวนี้ บ่แม่นลาวเองเป็นผู้ ทำให้เสีย หาก เป็นแต่ รัฐบาลสยาม ยอมยกดินแดน ฝั่งซ้ายแม่น้ำของ อันเป็นเขตแดน ประเทศลาวทุกวันนี้ให้แก่รัฐบาลฝรั่ง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ดินแดนส่วนใหญ่ ของประเทศสยามไว้ดังนั้น ราชอาณาจักรสยามก็ อาจจะถูกฝรั่งเข้าควบคุมเข้าเป็นเมืองขึ้น ดังเดียวกัน นี่ก็เป็น แนวนโยบายของ ประเทศสยามนะครับที่รู้จักกัน รู้จัก รักษาเอาตัวรอดเป็นยอดดี แต่เป็นผลเสียหายแก่แผ่นดินลาวเป็นอันมากเพราะแผ่นดินลาวและชาติลาวต้องถูกแบ่งแยกออกเป็นสองตอนและสองชาติคือพวกลาวที่อยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำของ ถูกเรียกว่าเป็นชาติไทย และ รวมเข้าเป็นไทยทั้งหมด พร้อมทั้งแผ่นดิน ส่วนลาวที่อยู่ฝั่งซ้าย ถูกเรียกว่าเป็นลาวและประเทศลาวซึ่งฝรั่งเป็นผู้ปกครองการกู้อิสรภาพครั้งนี้ แม่นกู้จากอำนาจ ไม่ได้กู้จากอำนาจของฝรั่งโดยเจ้ามหาอุปราชเพ็ดชะราด เป็นผู้พาต่อสู้ ซึ่งได้แรกก่อตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2438 ปี 1940 จนถึงพ.ศ. 2488 ก็ค.ศ. 1945 แต่การได้มาซึ่งเอกราชในคราวนี้ก็แบบว่าได้มาย้อนคณะลาวอิสระฝ่ายเดียว แต่หากได้มา รวมถึงคนลาวทั้งชาติ ซึ่งคนลาวทั้งชาตินั้นได้เกิดในช่วงนั้นได้เกิดมีขบวนต่อสู้กู้ชาติอยู่หลายท้องถิ่น โดยเฉพาะขบวนทางใต้นะครับ ต่อจากแต่อาจารย์มหาศิลาบ่รู้ เพราะบ่ได้ติดต่อกับขบวนการนั้นอันนี้ผู้ชำระเขาเขียนไว้นะครับ ซึ่งมหาศิลานี้ก็เป็นนักคิดนักเขียนของชาวลาว พร้อมเพียงการต่อสู้เอาและย้อนเหตุการณ์ของโลก บังคับให้ได้มาอีกทางหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเราไม่ควรลืมว่าการที่จะได้มาซึ่งเอกราชนั้น ข้อสำคัญที่สุด แม่นอยู่นำการต่อสู้เอา จะเป็นการต่อสู้ในทางการเมืองหรือการรบเอาด้วยกำลังนะครับ หรือทั้งสองอย่างควบกันไปก็ตาม แต่การต่อสู้ทุกๆครั้งต้องมีหัวหน้าเป็นผู้นำดำเนินการ การต่อสู้กู้เอกราชในครั้งนี้ ปี 1945 นี้แม่นเจ้ามหาอุปราช เพ้ดชะราดเป็นหัวหน้าในฝ่ายคณะลาวอิสระดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงควรรู้จักชีวประวัติของท่านผู้นี้ซึ่งเป็นคนสำคัญของลาวคนหนึ่ง ในจำนวนของคนสำคัญทั้งหลายที่เล่ามา เจ้าเพ้ดชะราดมีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างใดนั้น ขอกล่าวเพียงสั้นๆไว้ในที่นี้ว่าพระองค์ได้เป็นผู้ต่อต้าน คัดค้านนโยบายของฝรั่ง อยู่เสมอ เกี่ยวกับการปกครองประเทศลาวซึ่งในสมัยนั้นฝรั่งอยากเอาส่วน หนึ่งของประเทศลาวไปขึ้นกับเวียดนาม ไปขึ้นไว้กับเวียดนาม และเขมรนอกจากการต่อสู้ ด้าน ต้านทานอิทธิพลของฝรั่งซึ่ง ไผๆในสมัยนั้นบ่อาจ ต้านทานได้แล้ว พระองค์ยังได้พยายามจะ ปลดแอก ออกจากฝรั่งอยู่เสมอ ดังท่านผู้อ่าน ทั้งหลายจะได้รู้ในชีวประวัติของพระองค์ที่จะกล่าวต่อไป เจ้าฟ้าเจ้าเพ็ดชะราด ถึง แม่นพระองค์เป็นคนรักชาติอย่างแรง ถ้าได้ พยายามทำประโยชน์ให้แก่ชาติลาวเป็นอันมากและมีประชาชนพล เมืองทั่วประเทศ นับถือรัก หอม พระองค์ ก็ตาม แต่พระองค์ก็เป็นคน มี กรรม พระองค์ก็มีกรรม หรือ มีเคราะห์ร้าย คอยขัดขวางการดำเนิน ของพระองค์อยู่เสมอ ดังท่านผู้อ่าน จะได้เห็นในชีวประวัติของพระองค์ ตอน ถูก กอด ถอดออกตอนถูกถอดออกจากตำแหน่งมหาอุปราชในคราวกู้อิสรภาพเป็นต้น การกล่าวถึงชีวประวัติของเจ้า มหาอุปราชเพ็ดชะราดซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของชาตินี้ข้าพเจ้า ผู้เขียน ขอกล่าวตามแต่ส่วนที่ข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นและได้ฟังพระองค์เล่า ให้ฟังเป็นลางๆตอน เท่านั้น ส่วนใดที่ข้าพเจ้าบ่รู้บ่เห็นและบ่ได้ยินข้าพเจ้า จะบอกกล่าวถึงและ การกล่าวถึงประวัติของพระเจ้าเพ็ดชะราดในที่นี้ ข้าพเจ้าบ่ได้มีเจตนาจะ กล่าวเสียดสี ข่มขู่หรือใส่ร้ายท่านผู้ใดเลย ฉะนั้นข้อความใดที่ข้าพเจ้าได้กล่าวผิดพลาดไป หรือเรื่องต่างๆตอนใดตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้าบ่ได้กล่าวถึงเพราะบ่รู้ดี หรือเว้าผิดหรือกล่าวผิดไปจาก ที่ผู้อื่น รู้ก็ดี ข้าพเจ้า ขออภัยไว้ที่นี้เป็นอย่างสูง แล้วก็ลงชื่อศิลาวีระวงศ์เวียงจันทร์1958ครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงต้นวงตระกูลของเจ้ามหาอุปราชเพ็ดชะราดกันนะครับ เจ้ามหาอุปราชเพ็ดชะราดซึ่งมีผู้ขนานนามพระองค์ว่าบุรุษเหล็กแห่ง ราชอาณาจักรลาวในยุค ปรมาณูนี้ พระองค์ ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมันก็ มี ปรมาณู พระองค์สืบเชื้อสายมาจากวงกษัตริย์แห่งนคร ล้านช้างหลวงพระบางนับแต่พระเจ้าอนุรุทธะ ลงมา เจ้าเพ็ดชะราดมีศักดิ์ทางเจ้า เป็นชั้นเจ้าราช ภาคินัยซึ่งเป็นชั้นที่ 4ลำดับศักดิ์ของชั้นเจ้าในวง กษัตริย์ลาวมีอยู่5ชั้นคือ 1เจ้า ราชบุตรนะครับ เทียบชั้นเจ้าฟ้าของไทย เจ้าราชวงศ์ เทียบพระองค์เจ้า เจ้าราช สัมพันธ์ เทียบหม่อมเจ้า เจ้าราช ภคินัยเทียบหม่อมราชวงศ์ และ 5เจ้าราช ดานัย เทียบหม่อมหลวง เจ้าเพ็ดชะราด ถึงแม่นพระองค์ท่านมีศักดิ์เป็นเพียงเจ้า ราชาภาคินัยหม่อมราชวงศ์ของไทยแต่พระองค์ก็ได้รับสถาปนาขึ้นเป็น เจ้ามหาอุปราชแห่งนครหลวงพระบาง ทั้งนี้ก็ย่อม ย้อนวง ก กูลที่เคยได้รับตำแหน่งนี้มาแล้วแต่โบราณหลาย ชั่วคนนั่นเองฉะนั้นก่อน แต่ท่านผู้อ่านทั้งหลาย จะได้อ่านชีวประวัติของเจ้ามหาอุปราช เพ้ดชะราดบุรุษเหล็กแห่ง ราชอาณาจักรลาวนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวลำดับวงกษัตริย์นครหลวงพระบางตั้งแต่ ได้แยกออกจากเวียงจันทน์ มาเป็นอาณาจักรหนึ่งต่างหาก พอเป็นแนวทางประกอบความรู้ไว้ จักหน่อยดังต่อไปนี้